กรี๊ดทั้งสนาม สองหนุ่มระดับตำนานโผล่เซอร์ไพรส์ที่คอนเสิร์ตแบมแบม GOT เซเว่น จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในชีวิต ที่ประเทศบ้านเกิดของแบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือแบมแบม GOT เซเว่น อย่างคอนเสิร์ต สองพันยี่สิบสาม to สองพันยี่สิบสี่ Bam Bam The First World Tour Area ห้าสิบสอง in Bangkok ณ Thunderdome Stadium มีแฟนคลับนับแสนคนมาให้กำลังใจแบมแบม และอีกหนึ่งในกำลังใจสำคัญของแบมแบมก็คือศิลปินดูโอในตำนานอย่างกอล์ฟไมค์ที่มาในครั้งนี้ด้วย หลังจากที่ทั้งสองหนุ่มปรากฏตัวบอกเลยว่าได้รับเสียงกรี๊ดทั้งสนาม โดยหนุ่มไมค์ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่ามาให้กำลังใจน้องๆเก่งมาก อลังการงานสร้างปังปุริเย่ที่สุด